ครับจุด เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็น สอง ทีมลุ้นแชมป์ เรือใบสีฟ้า manchestercity และปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งท้ายก่อนไปเตะฟุตบอลโลก กลายเป็นว่าเรือใบหัวขมำฮะพลาดเองซะงั้นในขณะที่อาร์เซนอล ไม่พลาด มาเลยทำให้ตอนนี้อาร์เซนอลฉีกหนีเรือใบสีฟ้าเป็น ห้าแต้มแล้วนะครับ อนุญาตให้พลาดได้หนึ่งสโตรกครับหนึ่งเกมก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูง โอ้โห ไม่เชื่อต้องเชื่อครับว่าซิตี้พลาดได้อย่างไร และคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้ นะครับว่าสัญญาณอันตรายของเรือใบสีฟ้ามีอะไรบ้าง ส่วนอาร์เซนอล จากนี้ไปจะเป็นแบบไหนคลิปนี้เป็นคำตอบเลยนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูประเด็นแรกกันก่อนเลยนะครับ ประเด็นของเรือใบสีฟ้า manchestercity กับสัญญาณอันตรายของพวกเขา ก่อนเกมที่ซิตี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดสื่อทุกสำนักกูรูทุกคน ต่างมองว่านี่แหละคือเกมที่เรือใบสีฟ้าหวานเจี๊ยบมาก ก่อนที่เบรนท์ฟอร์ดจะมาเยือนที่แมนเชสเตอร์นะครับ โอ้โห หัวตกฟอร์มแย่ สี่ นัดหลังไม่ชนะใคร ในขณะที่ซิตี้แข็งแกร่งเหลือเกินในบ้าน ครั้งสุดท้าย ที่พวกเขาพลาดท่าคาบ้านย้อนกลับไปเลยนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซิตี้พลาดด้วยน้ำมือของสเปอร์ และหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับซิตี้ไม่พลาดเลยครับ แล้วชนะเยอะมากด้วยนะครับ แล้วเล่นในบ้านนี่คือแบบแทบจะปิดประตูแพ้ ไม่มีใครคาดคิดครับ ว่าซิตี้จะแพ้คาบ้าน แต่นี่แหละครับ คือฟุตบอล ลูกกลมๆที่มีลมอยู่ข้างในทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ แล้วมันเป็นเกมที่ซิตี้เล่นไม่ได้ดีด้วยนะครับ ต่ำกว่ามาตรฐานหลายสิ่งหลายอย่าง เป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับกุนซือของทีมครับ ยอมรับ แบบแมนๆลูกผู้ชายเลย ว่าเบรนท์ฟอร์ดคู่ควรแล้วกับการได้ สาม แต้มกลับลอนดอน มันคือเกมที่ซิตี้ทำได้ไม่ดีพอ แม้ว่าจะเป็นฝ่ายโหมบุกเข้าใส่ โจมตีเข้าใส่ครองบอลได้เหนือกว่าก็จริง แต่เมื่อไม่อาจจะหาทางเจาะ ยิงประตูได้ มันก็เปล่าประโยชน์ครับ มันคือเกมที่โอ้โหบอกเลยว่าแฟนบอลซิตี้อึดอัดมาก คนที่ดูทั้งในและก็นอกสนามบอกว่าครองบอลแต่ฝ่ายเดียวก็จริงเว้ยเฮ้ย แต่จะหาจังหวะเนื้อเนื้อเน้นๆเข้าไปเข้าทำเนี่ย มันน้อยมากเลย ซึ่งแน่นอนครับส่วนหนึ่งครับก็มาจากการที่ เควินเดอบรอยน์ มี stat ที่บ่งชี้ว่านี่คือเกมที่เขาต่ำกว่ามาตรฐาน ผ่านบอลสำเร็จตลอดทั้งเกม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ปกติแล้วนะครับเควินเดอบรอยจะมี stat การผ่านบอลสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ บวกบวก แต่เกมล่าสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้อย่างไร เอ๊ะ หรือว่าฟุตบอลโลกกาตาร์ส่งผลทำให้เขาเนี่ยไม่ได้เต็มที่กับสมาธิในเกมลีกส่งท้าย มันเกิดขึ้นได้ครับ รวมไปถึงการผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีครั้งไหนเลยนะครับที่เขาสามารถสร้างโอกาสทองให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ แล้วเป็นเกมที่เควินเดอบรอยจ่ายเสียมากที่สุดของซีซั่นนี้ เป็นส่วนสำคัญครับ ที่เรือใบสีฟ้าโดนคาบ้าน เพราะเควินเดอบรอยเกมนี้ off form ครับ ฟอร์มไม่มาครับ ลูกเปิด cross สวยๆ การผ่านบอลทะลุช่องสวยๆ ไม่ได้เกิดขึ้นจากเขา รวมถึงในเรื่องของลูกยิงไกล ก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากเขา แล้วในขณะเดียวกันก็เป็นไปตามที่อีวานโทนี่พูดเอาไว้ อีวานโทนี่กองหน้าชาวอังกฤษ ที่เป็นพระเอกที่ เอ็น เอฟ Stadium นะครับ เหมาคนเดียวสองประตูให้กับเบรนท์ฟอร์ดความจริง เขาต้องเดินออกจากสนามไปพร้อมกับลูกบอลด้วยนะครับ เกือบทำแฮตทริกให้กับตัวเองในเกมนัดล่าสุดที่เจอกับแมนซิตี้เขาบอกว่าก่อนเกม เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมาเยือนก็จริงครับ แต่เชื่อว่าแนวทางและกลยุทธ์ของเบรนท์ฟอร์ดจะสามารถทำลายเกมรับของซิตี้ได้ นักเตะเบรนท์ฟอร์ดทุกคนแม้กระทั่งโทมัสฟรังก์กุนซือเดนมาร์กของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยต่างมีความเชื่อว่าทีมทีมนี้ไม่ใช่ทีมไร้เทียมทาน เป็นทีมที่เปราะบางบางสิ่งบางอย่างในการโจมตีเข้าทำนั่นก็คือบอลยาวในการโจมตีแล้วบอลยาวในการโจมตีเนี่ยทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดถนัดด้วยครับถือว่าเป็นแม่แบบของใครหลายๆทีมเลยครับ หลายๆทีมโดนเล่นงานมาแบบสะบักสะบอมมาแล้วกับบอลยาวในการโจมตีของเบรนท์ฟอร์ด เบรนท์ฟอร์ดวางกลยุทธ์เหมือนเดิมไม่ทรยศธรรมชาติของตัวเองก็คือการ cross บอลจากทางด้านข้างโจมตีไปที่กรอบเขตโทษ รวมไปถึงการเล่นลูก set piece set play ที่มีการซักซ้อมมาเป็นอย่างดีเรียกได้ว่าทุกคนคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ จนกระทั่งสามารถโจมตีแนวรับของเรือใบสีฟ้าจนไปไม่เป็นรวมถึงการเล่นเกมโต้กลับโดยใช้ผู้เล่นประมาณ สามถึงสี่ คนโจมตีบริเวณพื้นที่ที่เรือใบสีฟ้าทิ้งว่างเปล่าเอาไว้ สุดท้ายเบรนท์ฟอร์ดทำได้ แล้วมันทำให้ตอนนี้นาทีนี้ แมนซิตี้เริ่มเครียดแล้วนะครับ เครียดอะไรครับ คือตอนแรกเนี่ยพวกเขาคาดหวังว่าจะกอบโกยไง กอบโกยแต้มให้มากที่สุดก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติไปเตะฟุตบอลโลก แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขามาพลาดในเกมแบบเนี้ย พลาดในเกมที่ต้องชนะกับเบรนท์ฟอร์ดแบบเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องละ มันเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดเอาไว้ นะฮะ ในขณะเดียวกันอาร์เซนอลดันมา แล้วการที่ต้องตามหลังอาร์เซนอลถึง ห้า แต้ม มันเป็นสิ่งที่เป๊ปกับทีมงานก็ไม่ได้คาดคิดเอาไว้ตั้งแต่ทีแรกเช่นกัน อย่างน้อยโอเคถ้าไม่ได้นำเป็นจ่าฝูง แต่แต้มตามหลังที่เคยแบบจี้แบบ หนึ่งถึงสอง แต้มเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ คือหายใจรดต้นคอไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วนะฮะ เรือใบสีฟ้าพลาด เท่านั้นไม่พอนะครับ ในช่วงฟุตบอลโลกเนี่ย ไม่มีใคร รอบรู้อนาคตได้ว่าฟุตบอลโลกมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เป็นทีมอันดับหนึ่ง ที่มีผู้เล่นตัวหลักๆติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลโลกที่กาตาร์มากที่สุดกว่าทุกทีม นับรวมทั้งทีมนะครับซิตี้ติดทีมชาติไปเตะฟุตบอลโลก สิบหก คนครับ แล้วเป็นสิ่งที่เป๊ปไม่สามารถ กำหนดทิศทางอะไรได้เลย สิบหก คนนี้กลับมาแบบสภาพร่างกายสมบูรณ์ไหมล่ะ อันนี้เขาก็ไม่สามารถการันตี ถ้าหากว่ามีใครสักคนหนึ่งหรือ สองสาม คนเจ็บกลับมาล่ะ จะเป็นยังไง แล้วถ้าหากเป็นเควินเดอบรอยน์ล่ะ จะเป็นยังไง ถ้าหากเป็นโรดรีล่ะ จะเป็นยังไง รวมไปถึงในเรื่องของสภาพร่างกายที่อ่อนล้าแน่นอน ถ้าหากว่าเล่นกันแบบเต็มสูบ แล้วก็ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย จะเป็นยังไงนะครับ ดังนั้น เส้นทางการป้องกันแชมป์ ของซิตี้ในปีนี้ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ คือ เป๊ปกับทีมงานมีอะไรคิดเยอะแยะมากมาย ทั้งแข่งกับตัวเอง ดูแลประคับประคองขุมกำลังที่มีอยู่ให้ดีที่สุด รวมไปถึงการ คาดหวังว่า ในเกมต่อๆไป อาร์เซนอลคุณต้องพลาดบ้างนะ ถ้าคุณไม่พลาดเลยเนี่ยไอเราเองก็เหนื่อยเหมือนกัน ทีนี้ไปดูทางฝั่งของอาร์เซนอลกันบ้าง อาร์เซนอลครับ เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่พวกเขาสามารถทำได้สำเร็จนั่นก็คือการเอาชนะความกดดัน คือ สัปดาห์ที่แล้ว ที่แมนซิตี้ลงสนามก่อน แล้วคว้าชัยได้ นำหน้าเหนืออาร์เซนอลเป็นการชั่วคราว ถ้าจิตใจคุณไม่แข็งแกร่งเนี่ยคุณเป๋และคุณพลาด และนั่นก็เป็นทีของ ซิตี้และที่อาจจะนำม้วนเดียวจบก็ได้ รวมไปถึงในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฮะที่อาร์เซนอลบุกไปเยือนวูฟ ที่รังหมาป่า โอเคล่ะ ก่อนหน้านั้นซิตี้พลาดให้ แต่ถ้าคุณไม่สามารถฉกฉวยโอกาสตรงนั้นเอาไว้อยู่ในมือได้ มันก็คือความผิดพลาดเหมือนกัน ต่อให้ว่าอาร์เซนอลอาจจะไม่ถึงขั้นแพ้ ไม่ถึงขั้นชนะเสมอ มันก็ไม่ควร เพราะคู่แข่งคุณพลาดแล้วไง พลาดก่อนดังนั้นคุณต้องทำทุกวิถีทาง ที่ จะต้องได้สามคะแนนจากเกมนัดนี้ แม้ว่า ไปเยือนก็ตามที แล้วไปเยือนในถิ่นของทีมที่ต้องดิ้นรนสุดชีวิต กับการที่จะต้องได้สักแต้มหนึ่งเพื่อที่จะหนีตายครับอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ส แต่สุดท้ายท้ายที่สุดเราก็ได้เห็นว่า กลุ่มอาร์เซนอลกลุ่มนี้มีความมั่นอกมั่นใจเพียงใด และพวกเขาก็ สมควรและเหมาะสม กับการเป็นผู้ชนะของเกมเกมนี้ครับ การได้สามแต้มในครั้งนี้มันคือสามแต้มทองสามแต้มที่ล้ำค่าฉีกหนีเรือใบสีฟ้าเป็นห้าคะแนน แล้วอาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงแบบสบายๆผ่อนคลายได้เลยและยิงยาวไปจนกระทั่งปลายปีแล้วก็ไม่แน่ครับอาจจะยาวไปอีกหลายๆสัปดาห์ก็ได้ถ้าหากว่าพวกเขายังคง ฟอร์มการเล่นที่เข้าที่เข้าทางแบบนี้ยอดเยี่ยมแบบนี้ครับและนี่คือครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ของสโมสรอาร์เซนอลฟุตบอลคลับที่เก็บคะแนนได้มากถึงสามสิบเจ็ดแต้ม จากการลงเล่นสิบสี่นัดแรกบนลีกสูงสุดครับ อาร์เซนอลไม่เคยทำได้แบบนี้แต่เกิดขึ้นแล้วในยุคของมิเคลอาร์เตต้าและที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับถ้านับเฉพาะทีมที่ ออกสตาร์ทสิบสี่นัดแรก แล้วได้สามสิบเจ็ดคะแนนนะอาจจะมีบางทีมที่ได้มากกว่านั้น แต่นับเฉพาะสามสิบเจ็ดคะแนนนะครับ อาร์เซนอลเป็นทีมที่สามที่ทำได้ก่อนหน้านั้นทีมที่ได้สามสิบเจ็ดคะแนนจากสิบสี่เกมแรกก็คือแมนยูแล้วก็เชลซีนะฮะที่ทำได้แบบนี้แล้วทั้งสองทีมนั้นนะครับทั้งแมนยูแล้วก็เชลซีเนี่ย จบลง ด้วยการเป็นแชมป์ เอาละสิฮะ สัญญาณบอกอะไรบางอย่างหรือเปล่า ว่านี่อาจจะเป็นปีทองของอาร์เซนอลก็ได้ครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอลดูดีทั้งหมดเลยแม้ว่าเกมล่าสุดจะเจอกับวูฟแล้ววูฟแบบสู้แบบสุดชีวิตจริงๆ แล้วใส่กันไฟแลบมากนะครับแล้วครึ่งแรกเนี่ยเสมอ ศูนย์ศูนย์ ได้อย่างไรก็ไม่รู้นะฮะ แบบว่าตาต่อตาฟันต่อฟันทีต่อทีสนุกมากครับเกมนั้น แต่นี่แหละครับ คือผู้ชนะที่ชื่อว่าอาร์เซนอลเวลาที่คุณมีโอกาส แล้วคุณทำได้และเวลาที่คุณปลดล็อกได้ปุ๊บเนี่ยมันมาเลยครับความมั่นอกมั่นใจมาร์ตินโอเดการ์ดเจาะให้ครับทำให้ฮะสองลูก ในช่วงครึ่งเวลาหลังครับแล้วสิ่งที่ผมได้เห็นจากเกมเกมนี้ก็คือเกมรับของอาร์เซนอล นิ่ง ไม่เกิดข้อผิดพลาดอะไรง่ายๆ ยิ่งเล่นยิ่งแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน และครั้งนี้ที่ไม่เสียประตูให้กับวูฟเป็นการเก็บคลีนชีทได้ สาม เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกครับ มันคือตัวสะท้อนเลยครับว่าเกมรับคุณดีคุณแน่น แดนกลางคุณช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กองกลางตัวรุกเปิดป้อน แอสซิสต์ยิงประตู กองหน้า ทำในส่วนที่คุณคุณจะต้องทำ มิเคล อาร์เตต้าหล่อหลอมให้ทีมกลุ่มนี้ กลายเป็นเนื้อเดียวที่ลงตัวกันมากๆ ดังนั้น จ็อบในช่วง สิบสี่ เกมแรกของอาร์เตต้าถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ลุ้นกันต่อหลังจากพักเบรกทีมชาติ ว่าจะรันฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่ แต่ตอนนี้พวกคุณมีโอกาสดีมากๆ กับการที่คุณหนีเรือใบสีฟ้าได้แล้ว ห้า คะแนน แม้ว่าจะเป็น ห้า คะแนนที่สามารถพลาดได้หนึ่ง แต่อย่าลืมครับ ถ้าคุณผ่อน คุณเบาลง คุณอาจจะโดนแซงก็ได้ ดังนั้น คุณต้องรันให้มันได้ต่อเนื่อง แต่มันก็น่าเสียดายครับ ตรงที่ว่าดันมีฟุตบอลโลกมาคั่นนี่แหละ คือถ้ายังคงรันต่อไม่มีฟุตบอลโลกมาเกี่ยวข้องเนี่ย ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลก็ยังโกยแต้มไปเรื่อยๆครับ แต่พอมันมีมาคั่นปุ๊บ เดี๋ยวก็ต้องมาดูครับ ว่าเครื่องของอาร์เซนอลจะเย็นลงหรือไม่ครับ นั่นคือทั้งหมดครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับ เพราะว่าที่นี่คือ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ และฝากทิ้งท้ายครับ ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของศึกแดงเดือดนิดหนึ่งครับ ในช่วงต้นเดือนมีนาคม ผมโอนิกาครับ มีการจัดทริปไปดูฟุตบอลถึงประเทศอังกฤษ เน้นโฟกัสไปที่ศึกแดงเดือดระหว่างหงแดงกับปีศาจแดง ติดขอบสนามเลยครับ แล้วดูตั๋ว Hospitality ตั๋วดีๆ นะครับ เราเดินทางกันไปในวันที่ สอง มีนาคม กลับมาเมืองไทยในวันที่ เก้า มีนาคมนะครับ ปักหลักที่ลอนดอน ดูศึกแดงเดือด หนึ่ง เกม แล้วก็ยังมีพ่วงอีก หนึ่ง เกม คาดว่าน่าจะเป็นเกมอาร์เซนอลหรือเชลซีในศึกซูเปอร์ซันเดย์นะครับ เดี๋ยวรอโปรแกรมระบุมาให้อย่างละเอียดชัดเจนกันมากกว่านี้ แต่อย่าลืมนะฮะ ใครมีความฝันไปดูฟุตบอลที่อังกฤษ ไปดูศึกแดงเดือด มากับผมได้ครับ ดูแลกันอย่างทั่วถึง รับเป็นกันเอง สไตล์อีกานี่แหละครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาท จบครบในราคาเดียว ติดตามได้รายละเอียดเพิ่มเติม ผ่านทาง Line แอด อีกา วี ไอ พี ครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ